Max Verstappen ลั่น ไม่กังวลเลยแม้ อาร์ บี ยี่สิบเอ็ด จะสู้ McLaren ไม่ไหว แชมป์โลก สี่ สมัย บอกตรงๆว่า ตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องการ rebuild รถและทีมเพื่อ comeback ครั้งใหญ่ ปีนี้อาจไม่ใช่ปีแห่งชัยชนะ แต่เป็นบทพิสูจน์หัวใจนักสู้ แม็กซ์ยังคงเก็บ pole ได้บ่อยๆ แม้วันแข่งจะยากขึ้นทุกสนาม เพราะเขารู้ว่าต้องควบคุมสิ่งที่ทำได้ และปล่อยสิ่งที่ไม่อยู่ในมือ นั่นคือ skill ระดับแชมป์โลก Power ลองคิดดู ถ้าคุณเป็นแม็กซ์แล้วรถคุณไม่ใช่ที่สุดของสนาม คุณจะยอมแพ้ไหม หรือจะเก็บทุกแต้มทุกวินาทีเพื่อกลับมาเหยียบหัวคู่แข่งอีกครั้ง และ Red Bull เองก็ไม่ได้ยืนเฉย พวกเขากำลัง rebuild ทุกชิ้นส่วน ตั้งแต่ Aero Chassis จนถึงกลยุทธ์ยาง เพื่อทำให้ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีของการ comeback เต็มรูปแบบ Power อยากรู้ไหมว่า Max จะกลับมาผงาดในสนามไหน และ Red Bull จะ rebuild เสร็จทันไหม ติดตามกันให้ดี เพราะเกมนี้ยังร้อนแรง และนี่คือ เอฟ วัน ของปี สองพันยี่สิบห้า ที่คุณต้องดู